ก็พูดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวิชาซื้อขายนะครับวันนี้พี่หมอก็จะพามาลุยข้อสอบแล้วล่ะในหัวข้อประเภทของสัญญาซื้อขายนะครับซึ่งจะเป็นข้อที่หนึ่งของข้อสอบในเรื่องของสัญญาซื้อขายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะอย่างที่บอกครับเนื้อหาทั้งหมดในข้อที่หนึ่งเนี่ยจะวนเวียนอยู่กับในเรื่องที่อยู่ในพารากราฟนี้ก็คือว่ามันเป็นสัญญาประเภทใดฮะเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเป็นสัญญาจะซื้อจะขายหรือเป็นเพียงแค่คำมั่นจะซื้อจะขายที่ผูกพันเพียงแค่ผู้ให้คำมั่นฝ่ายเดียวนะครับพอเรารู้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ต้องมาแยกว่าในสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนั้นฮะมันเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือมันเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษหรือมันเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาที่ราคาน้อยกว่า สองหมื่น หรือมันเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาที่ราคาตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าในกรณีที่เป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วเป็นอสังหาหรือสังหาพิเศษเนี่ยนะฮะก็จำเป็นละฮะที่กฎหมายกำหนดแบบไว้ว่าจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่หากฝ่าฝืนไม่ทำตามสัญญาตรงนั้นก็จะกลายเป็นโมฆะซึ่งก็ไม่สามารถที่จะฟ้องร้องอะไรกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีสัญญาตรงนั้นเนี่ยเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วมันเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาที่ราคาไม่ถึงนะฮะ สองหมื่น บาทก็คืออาจจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตรงนี้เนี่ย นะฮะกฎหมายไม่ได้กำหนดแบบว่าจะต้องทำเป็นหนังสือหรืออะไรสามารถตกลงกันด้วยวาจาแล้วกฎหมายก็ไม่ได้บังคับด้วยว่าจะต้องมีหลักฐานนะฮะในการฟ้องคดีแต่ถ้าเกิดว่าสังหาริมทรัพย์ธรรมดานั้นนะฮะมันราคาตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนั้นก็จะต้องมีหลักฐานในการฟ้องบังคับคดีนะฮะเช่นเดียวกับกรณีสัญญาจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สังหาริมทรัพย์พิเศษแล้วก็คำมั่นจะซื้อจะขายอสังหาและสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษที่จะต้องมีหลักฐานในการฟ้องบังคับคดีนะฮะถึงจะฟ้องบังคับคดีได้หากแต่ว่าถ้าไม่มีหลักฐานนะฮะถึงแม้ว่าสัญญาตรงนั้นจะเป็นสัญญาที่สมบูรณ์นะฮะแต่เมื่อไม่มีหลักฐานก็ไม่สามารถที่จะฟ้องร้องบังคับคดีได้นั่นเองตรงนี้เราจะต้องแน่นในพื้นฐานเลยนะครับซึ่งในแนวข้อสอบที่จะออกเนี่ยพี่หมอก็จะให้แยกอย่างที่พารากราฟเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะให้แยกให้ได้ก่อนว่ามันเป็นสัญญาประเภทใดนะฮะแล้วก็มันเป็นทรัพย์ชนิดไหนนะฮะซึ่งมันก็จะแปรผันตรงไปตามมาตราสี่ห้าหกวรรคหนึ่งวรรคสองแล้วก็วรรคสามนั่นเองนะครับซึ่งเวลาข้อสอบออกเนี่ยก็เพื่อความง่ายนะฮะก็จะแยกอย่างที่บอกนั่นแหละแล้วก็จะแยกเป็นทรัพย์แต่ละประเภทสังหาริมทรัพย์ธรรมดาสังหาริมทรัพย์พิเศษแล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งจะออกข้อสอบเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมาดูอันแรกก่อนในกรณีที่เป็นการออกข้อสอบเกี่ยวกับ สังหาริมทรัพย์ธรรมดานะเออไม่แน่เชื่อนะว่าในกรณีสังหาริมทรัพย์ธรรมดาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่ราคาตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยนะฮะข้อสอบออกค่อนข้างบ่อยนะนะแล้วก็จะออกในส่วนของที่เป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดเพราะว่าอย่างที่พี่หมอบอกว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยสังหาริมทรัพย์ธรรมดาเนี่ยนะฮะก็มักจะไม่มีอะไรฮะไม่มีสัญญาจะซื้อจะขายหรือมักจะไม่มีคำมั่นในทางปฏิบัตินะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดอย่างเดียวแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ก็ดูให้ดีว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือเปล่าก็ดูที่เจตนาของคู่สัญญาว่าตกลงจะให้โอนกรรมสิทธิ์กันในวันที่อะไรฮะในวันที่ทำสัญญาเลยหรือเปล่าเคยออกข้อสอบในเรื่องของซื้อจักรยานยนต์นะฮะราคา สี่หมื่น บาทซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดสังหาริมทรัพย์ธรรมดากฎหมายไม่ได้กำหนดแบบฮะแม้จะตกลงกันด้วยวาจาก็ไม่มีปัญหาอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูว่าอะไรฮะมีหลักฐานประกอบการฟ้องหนึ่งในสามอย่างหรือเปล่าหรือซื้อโทรศัพท์มือถือราคา สองหมื่น บาทอ่ะตรงนี้ด้วยวาจาสัญญาก็สมบูรณ์ครับแต่เมื่อ เป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาที่ราคาตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปตรงนี้ก็ต้องมีหลักฐานหนึ่งในสามอย่างหรือกรณีที่เป็นการซื้ออูฐอย่างที่พี่หมอบอกไปว่าอูฐนั้นไม่ใช่สัตว์พาหนะนะครับนะตรงนี้เนี่ยก็ถือเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดานะครับแม้จะทำเป็นเพียงหนังสือธรรมดาไม่จดทะเบียนก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าอูฐนั้นไม่ใช่สัตว์พาหนะไม่ใช่สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดอูฐซึ่งไม่ใช่สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษแต่เป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดานั้นก็ไม่จำเป็นแล้วฮะที่จะต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะทำให้สัญญาตรงเนี้ยมันสมบูรณ์ได้แต่ว่าอะไรฮะแต่ว่าจะฟ้องร้องบังคับคดีได้หรือเปล่าก็ต้องมีหลักฐานหนึ่งในสามอย่างนะฮะหรือการซื้อวัวนะฮะที่มีตั๋วรูปพรรณแต่ซื้อมาทำลูกชิ้นก็คือว่าซื้อมาอย่างที่ไม่ใช่ซื้อมาแบบสัตว์พาหนะตรงนี้ก็เป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาหรือกรณีที่ซื้อลูกช้างนั้นก็เป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาเช่นเดียวกันซึ่งจะอยู่ในบังคับของอะไรฮะบังคับของสังหาริมทรัพย์ธรรมดานะฮะซึ่งไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมีการทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะฮะตามหมายเหตุที่พี่หมอได้บอกไปนั่นเองนะครับมาดูข้อสอบกันดีกว่าครับเขาบอกว่าในเอกเนี่ยนะฮะโอ้โหซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะฮะทะเบียนกขเก้าเก้าฮะจากในโทฮะราคา สี่หมื่นสองพัน บาทคำถามคือว่า มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีการมีทะเบียนใช่ไหมคู่มือจดทะเบียนเนี่ยนะฮะแต่ถามว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษตามในของมาตราสี่ห้าหกหรือเปล่าต้องตอบว่าไม่ใช่ฮะถึงแม้ทรัพย์สินนั้นจะเป็นทรัพย์สินที่มีทะเบียนไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะฮะอาวุธปีนอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยก็ยังถือเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่อยู่ในบังคับของมาตราสี่ห้าหกที่ว่าจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อเป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาแล้วราคา สองหมื่น บาทขึ้นไปตรงนี้ต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดไหมคำตอบคือไม่ต้องจะทำเป็นหนังสือจะทำเป็นวาจาอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าเกิดจะฟ้องคดีเมื่อไหร่ปุ๊บจะต้องมีหลักฐานหนึ่งในสามอย่างนะครับปรากฏว่าก็มีการชำระราคาด้วยเช็คแล้วฮะแล้วปรากฏว่าต่อมาเนี่ยเช็คที่นายเอกเนี่ยนำไปชำระราคาเนี่ยถูกธนาคารปฏิเสธได้ว่ามีการเช็คเด้งแล้วฮะอยากทราบว่าการซื้อขายรถจักรยานยนต์ระหว่างนายเอกและนายโทเป็นสัญญาซื้อขายประเภทใด และกรรมสิทธิ์ของรถยนต์นั้นโอนไปยังนายเอกเมื่อใดนะครับเนาะอ่ะทีนี้ ในบางส่วนที่พี่หมอจะยังไม่ได้พูดในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยพี่หมอขออนุญาตพูดตรงนี้ก่อนนะฮะทาพาลุยข้อสอบให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวจะมี part สุดท้ายที่จะพาฟังเนื้อหามาตราที่มันไม่ค่อยออกข้อสอบนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้คำถามแรก คำถามแรกก็คือว่าสัญญาตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาประเภทใดคือเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือเป็นสัญญาจะซื้อจะขายหรือเป็นเพียงคำมั่นนะฮะคำตอบก็คือว่าต้องมาดูที่ว่าเจตนาของนายเอกและนายโทนั้นนะฮะ เขาเจตนาที่จะโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินนะฮะในวันที่ทำสัญญาเลยหรือเปล่าหรือเขาตกลงว่าจะต้องไปทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนที่จะมีการโอนกรรมสิทธิ์ คำตอบคือว่าในโจทย์เนี่ยไม่ได้บอกเลยฮะว่านายเอกกับนายโทเนี่ยจะต้องนัดกันไปที่อะไรฮะสำนักงานไม่มีไม่มีสำนักงานที่ดินนะนัดกันไปจดทะเบียนโอนหรือนัดกันว่าจะต้องอะไรฮะจะต้องชำระให้ครบทุกงวดก่อนถึงจะอะไรฮะถึงจะ ถึงจะโอนกรรมสิทธิ์ให้หรือจะต้องให้เช็คนั้นนะฮะขึ้นเงินได้ก่อนถึงจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ไม่ได้มีข้อตกลงตรงนั้นเลยฮะก็แสดงว่าสัญญาตรงนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาที่คู่กรณีทั้งคู่เนี่ยมีเจตนาที่จะโอนกรรมสิทธิ์กันในขณะที่ทำสัญญาเลยนะครับโดยที่ไม่ได้สนว่าเอหลังจากนี้จะต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นคำถามแรกง่ายมากครับเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วกรรมสิทธิ์ของรถยนต์นั้นโอนไปยังนายเอกเมื่อใดครับทีนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าโอนกรรมสิทธิ์หรือเปล่าเราต้องมาดูมาตราสี่ห้าแปดนะที่บอกว่ากรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินที่ขายนั้นย่อมโอนไปยังผู้ซื้อตั้งแต่เมื่อได้ทำสัญญาซื้อขายกัน ก็แสดงว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เป็นการทำสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนั้นเนี่ยนะฮะ เอ่อการโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์ทรัพย์เอ่อกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินนั้นก็จะถูกโอนไปยังผู้ซื้อทันทีนะโดยไม่ต้องสนว่าผู้ซื้อชำระราคาหรือยังนะฮะหรือไอสิ่งที่ผู้ซื้อชำระราคาไปนั้นนะฮะมันเป็นยังไงฮะมันมันเด้งหรือเปล่านะฮะหรือว่ามันมีการส่งรถส่งมอบรถมอเตอร์ไซค์หรือยังเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการตกลงกันว่าโอเคฉันจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์เธอเธอจะจ่ายเงินเออฉันจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ของเธอแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับเธอเนี่ยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องสนว่าจ่ายเงินหรือยังหรือส่งมอบรถมอเตอร์ไซค์หรือยังเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ตกลงกันปั๊บว่าโอเคจะให้ซื้อขายและจะให้โอนกรรมสิทธิ์กันในวันที่ทำสัญญาเลยโดยที่ไม่ต้องตกลงว่าจะต้องไปทำอะไรกันต่อเนี่ยนะฮะแบบนี้เนี่ยเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแล้วกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินก็จะถูกโอนไปยังผู้ซื้อทันทีที่มีการตกลงกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสองคำถามนี้ตอบง่ายมากนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือว่าจะใช้คำว่าสัญญาซื้อขายสำเร็จบริบูรณ์ก็ได้ ก็คือเป็นสัญญาที่คู่กรณีนั้นนะก็คือผู้ซื้อและผู้ขายได้ตกลงกันทำสัญญาซื้อขายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมีการตกลงที่จะโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อแล้วผู้ซื้อก็ตกลงจะชำระราคานั้นโดยที่ไม่ต้องคำนึงว่านะฮะ จะมีการส่งมอบทรัพย์สินกันหรือมีการชำระราคากันแล้วหรือไม่อย่างที่เมื่อกี้ที่หมอบอกไปนะครับแต่ตกลงกันว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ทันทีนะเมื่อมีการทำอะไรฮะเมื่อมีการทำสัญญา ในขณะที่สัญญาจะซื้อจะขายนั้นนะฮะซึ่งส่วนใหญ่จะในทางปฏิบัติจะเจอในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเนี่ยจะเป็นกรณีที่คู่กรณีก็คือผู้ซื้อและผู้ขายนั้นนะยังไม่ได้มีเจตนาที่จะโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้แก่กันในวันที่ทำสัญญาซื้อขายแต่มีข้อตกลงว่าจะไปโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินแก่กันต่อเมื่อไปกระทำตามแบบพิธีที่กฎหมายกำหนดในภายหน้าอ่าคือเมื่อมีการอ่าไปตกลงกันทำเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แล้วนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาที่นายเอกเนี่ยซื้อรถจักรยานยนต์ของนายโททะเบียนกขตรงนี้เนี่ยนะฮะราคา สี่หมื่นสองพัน บาทเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสังหาริมทรัพย์ทั่วไปเนี่ยนะ เมื่อไม่ใช่สังหาริมทรัพย์ไม่เมื่อไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์หรืออสังหรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการตกลงกันเนี่ยที่จะซื้อขายทรัพย์เฉพาะสิ่งนะฮะก็คือไอ้คำนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะมันก็คือเป็นเงื่อนไขหนึ่งในสัญญาซื้อขายที่ว่าทรัพย์สินนั้นจะต้องกำหนดได้แน่นอนนะฮะกำหนดได้แน่นอนว่าจะซื้อขายอะไรกันนะครับเนาะ สัญญาซื้อขายรถจักรยานยนต์ระหว่างนายเอกกับนายโทจึงเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดและมีผลสมบูรณ์นะฮะไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับของมาตราสี่หกวรรคหนึ่งก็คือไม่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่นะฮะและเมื่อสัญญาซื้อขายรถจักรยานยนต์ระหว่างนายเอกกับนายโทมีผลสมบูรณ์ดังนั้นกรรมสิทธิ์ที่ซื้อขายกันนั้นนะฮะคือรถยนต์อ่ารถจักรยานยนต์นะฮะย่อมโอนไปยังนายเอกผู้ซื้อนับตั้งแต่ทำสัญญาซื้อขายเสร็จแล้วแม้ข้อเท็จจริงจะปรากฏว่าเมื่อนายเอกนะฮะซึ่งเป็นผู้ซื้อแล้วฮะชำระเช็คไปแล้วเช็คมันเกิดเด้งเนี่ยนะฮะกรรมสิทธิ์ก็ถูกของรถยนต์รถจักรยานยนต์นะก็ถูกโอนไปยังผู้ซื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพอเช็คเด้งเป็นไงฮะเช็คเด้งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องไปฟ้องร้องกันแล้วฮะในฐานะที่เป็นหนี้อย่างหนึ่งที่อาจจะไม่สามารถที่จะขึ้นเงินได้ก็ต้องไปฟ้องร้องเพื่อเรียกค่าอ่าค่าอะไรฮะค่าซื้อกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ากรรมสิทธิ์นั้นโอนไปตั้งแต่ตกลงนะฮะเพราะฉะนั้น keyword อยู่ตรงนี้ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนั้นนะฮะ keyword มีอยู่แค่สองอย่างเองหนึ่งก็คือตกลงกันจะให้โอนกรรมสิทธิ์ในวันที่ทำสัญญานะฮะหรือว่าในขณะที่ทำสัญญานะครับโดยที่ไม่สนว่า จะชำระหรือยังหรือชำระแล้วมันจะเด้งไหมหรือไม่สนว่าจะมีการส่งมอบกันแล้วหรือยังนะฮะส่งมอบทรัพย์สินกันแล้วในวันนั้นหรือเปล่าไม่สนนะฮะ อย่างที่สองก็คือว่า จะเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดได้นั้นเนี่ยจะต้องไม่มีเจตนาที่จะไปทำกระบวนการนัดกันไปโอนนัดกันไปทำอะไรภายหลังก็คือให้มันเสร็จในวันเนี้ยนะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเจตนาจะโอนกันวันนี้นะฮะแต่ว่าทำข้อตกลงกันไว้ก่อนนะฮะแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปโอนกันหนึ่งเดือนข้างหน้านะฮะเดี๋ยวจะไปสำนักงานที่ดินกันอีกทีนึงเนี่ยอันนั้นเป็นสัญญาจัดซื้อจัดขายเดี๋ยวคอยดูในข้อสอบข้อถัดไปก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับมาดูอีกสักข้อนึงฮะเขาบอกว่าในหล่อเนี่ยตกลงด้วยวาจานะ ซื้อบ้านราคาหนึ่งล้านบาทโอ้โห เป็นเรื่องเลยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย และซื้อโทรศัพท์มือถือราคา สองหมื่น บาทจากในรวยนะ กำหนดชำระเงินกันภายในหนึ่งเดือนนะฮะปรากฏว่าในรวยก็มีการส่งมอบบ้านและโทรศัพท์มือถือให้ในหล่อแล้วฮะหลังจากตกลงกันเพียงหนึ่งสัปดาห์แสดงว่าโอ้โหในรวยเนี่ยเขาเรียกว่าเชื่อใจนะฮะเป็นแบบคนสปอร์ตสปอร์ตแล้วฮะเรียกได้ว่าแมนแมนคุยกัน crush นะฮะแบบว่าโอ้ในเมื่อตกลงกันแล้วไม่ต้องมาแล่งกันแล้วนะฮะแม้อีกหนึ่งเดือนถึงจะได้เงินแต่ผมด้วยความจริงใจผมส่งมอบบ้านกับโทรศัพท์ให้คุณก่อนเลยนะฮะ ในหล่อฮะได้บ้านกับได้โทรศัพท์ไปแล้วไม่รู้อีท่าไหนฮะมาแจ้งในรวยว่าโอ้ไม่อยากซื้อบ้านและไม่อยากซื้อโทรศัพท์และไม่รู้ว่าไม่ถูกอกถูกใจยังไงฮะ ทีนี้ก็เกิดปัญหาแล้วฮะเขาได้ของไปแล้วแต่เขาไม่จ่ายเงินแล้วเขามาบอกเขาจะไม่เอาแล้วอย่างนี้เนี่ยนะฮะ คำถามคือในรวยจะฟ้องบังคับให้ในหล่อเนี่ยชำระค่าบ้านและค่าโทรศัพท์ได้หรือไม่ คำถามคือว่าการที่ในหล่อเนี่ยซึ่งเป็นผู้ซื้อเนี่ยแหละฮะตกลงกันในรวยซึ่งเป็นผู้ขายว่าจะมีการซื้อขายบ้านกับโทรศัพท์มือถือกันเนี่ยเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย คำตอบคือเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดฮะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือบ้านเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าแม้ไม่ได้มีในโจทย์นะฮะที่บอกว่าโดยมีการตกลงกันว่าให้กรรมสิทธิ์ของทรัพย์สินโอนกันในขณะที่ทำสัญญาเขามาเขาส่วนใหญ่เขาไม่บอกนะแต่เขาจะไม่เขียนว่าเขาจะไม่เขียนว่าจะมีการตกลงกันไปโอนกรรมสิทธิ์ของบ้านหรือของโทรศัพท์ในอ่าเท่าไหร่ฮะหนึ่งเดือนสองเดือนถัดไปแค่บอกว่ากำหนดชำระราคาภายในหนึ่งเดือนแต่ไม่ได้ก็บอกแล้วนะว่าจะกำหนดว่าจะต้องไปโอนกรรมสิทธิ์กันอีกหนึ่งเดือนสองเดือนไม่ได้บอกแล้ว แค่บอกว่ากำหนดชำระภายในหนึ่งเดือนนะแล้วบอกว่า ส่งมอบบ้านและโทรศัพท์ให้เรียบร้อยแล้วแต่มีการบอกไหมว่าเดี๋ยวจะไปสำนักงานที่ดินนะจะไปโอนกรรมสิทธิ์กันอีกทีไม่มีบอกเพราะฉะนั้นสัญญาซื้อบ้านและโทรศัพท์ในเคสนี้เนี่ยเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด ทีนี้มันก็เกิดเรื่องดิเพราะว่าอะไรฮะบ้านเนี่ยเป็นอสังหาริมทรัพย์พอคุณมาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดอสังหาริมทรัพย์โดยที่คุณไม่ได้ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดคือไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยการซื้อบ้านตรงนี้ซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์จึงตกเป็นโมฆะ จึงตกเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของบ้านเนี่ยในรวยไม่สามารถที่จะฟ้องบังคับให้ในหล่อเนี่ยชำระค่าบ้านได้เพราะสัญญาซื้อขายบ้านนั้นเป็นโมฆะไปแล้วเนื่องจากคุณไม่ทำตามแบบนะฮะในขณะที่การสัญญาซื้อขายโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ เออเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดใช่ไหมบอกใช่ ตรงนี้เป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาเพราะโทรศัพท์เป็นเพียงแค่สังหาริมทรัพย์ธรรมดาไม่ใช่สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ และเมื่อราคาแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปก็ต้องเอามาตราอะไรฮะเสียหกวรรคสามมาบอกว่าให้ การซื้อขายเสร็จเด็ดขาดสังหาริมทรัพย์ที่ตกลงราคา สองหมื่น บาทขึ้นไปหรือมากกว่านั้นเนี่ย แม้อะไรฮะแม้ไม่จำเป็นจะต้องมีแบบที่กฎหมายกำหนดแต่ก็ต้องมีหลักฐานหนึ่งในสามอย่างถูกไหมเพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ย การตกลงซื้อขายโทรศัพท์มือถือถามว่ามีผลเป็นไงสมบูรณ์สมบูรณ์นะฮะเพราะว่าอะไรฮะ กฎหมายไม่ได้กำหนดแบบว่าจะต้องทำยังไงแม้แม้ตกลงกันด้วยวาจาก็สมบูรณ์คำถามคือว่าแล้วมีหลักฐานในการฟ้องร้องไหม หนึ่งคือมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งผู้ต้องรับผิดเป็นสำคัญไหมคำตอบคือไม่มีในเคสนี้ไม่ได้มีการเขียนเป็นหนังสือเลยเขาตกลงกันด้วยวาจานะฮะอย่างที่สองมีการการวางมัดจำไหมก็ไม่มีฮะไม่ปรากฏว่าในในหล่อผู้ซื้อเนี่ยมีการวางมัดจำไว้ หนึ่งหมื่น สอง หนึ่งหมื่น หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้มีเลย มีการชำระหนี้บางส่วนไหมคำตอบก็คือว่ามีเอ้าไหนพี่หมอไม่เห็นมีการชำระเงินเลยเขาบอกกำหนดชำระเงินในหนึ่งเดือนแต่ว่าปรากฏว่าถึงเวลาเขาไม่ชำระนี่แล้วมันมีการชำระหนี้บางส่วนอย่างไรบอกมีการชำระหนี้โดยการอะไรฮะการที่ในรวยนั้นฮะส่งโทรศัพท์มือถือให้กับในโลส่งมอบแล้วส่งมอบทรัพย์สินถือเป็นการอะไรฮะถือเป็นการชำระหนี้แล้วเพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยในรวยก็จึงสามารถที่จะฟ้องบังคับให้ในรอเนี่ยชำระค่าโทรศัพท์ได้แต่ค่าบ้านนั้นไม่ได้เนื่องจากสัญญาเป็นโมฆะไปอย่างที่พี่หมอได้บอกไปนั่นเองนะครับนะฮะอย่างที่บอกครับ การซื้อขายเสร็จเด็ดขาดอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษนั้นเนี่ยจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่ไม่งั้นก็เป็นโมฆะครับนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดแต่ถ้าเป็นเพียงสัญญาจะซื้อจะขายนะฮะไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ได้มีการกำหนดแบบคือไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนแต่ว่าถ้าจะฟ้องร้องบังคับคดีกันในเรื่องของสัญญาจะซื้อจะขายนะซึ่งยังไม่ใช่ในเคสนี้นะนี่พูดให้ฟังเฉยๆนะจะต้องมีหลักฐานหนึ่งในสามอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีซื้อสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนั้นก็จะต้องมีหลักฐานหนึ่งในสามอย่างเช่นเดียวกันนะกรณีที่ซื้อบ้านเนี่ยนะฮะเออแล้ว ตกลงกันเนี่ยนะฮะผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยไม่มีการตกลงกันเลยว่าจะไปโอนกรรมสิทธิ์แห่งบ้านหรือทำสัญญาซื้อขายกันถูกต้องตามแบบในภายหลัง สัญญาตรงนี้จึงเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดที่คู่สัญญานั้นตกลงกันมีเจตนากันนะที่จะให้กรรมสิทธิ์นั้นโอนทันทีในวันที่ทำทำสัญญานะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดอสังหาริมทรัพย์แล้วไม่มีการทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ จึงตกเป็นโมฆะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในรวยสามารถที่จะฟ้องได้ไหมบอกฟ้องไม่ได้นะฮะเพราะเป็นโมฆะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะในรวยจึงฟ้องบังคับให้ในหล่อชำระค่าบ้านไม่ได้แต่ว่าอาจจะเรียกเอาอะไรฮะเอาบ้านคืนจากในหล่อในเรื่องของที่สัญญาเป็นโมฆะแล้วในหล่อเนี่ยก็ได้บ้านไปโดยที่ถือว่าเป็นลาภมิควรได้แล้วฮะโอ้โหไม่ใช่ลาบหมูลาบอีสานแต่อย่างใดแต่เป็นลาภมิควรได้นะฮะ กรณีที่สองครับกรณีซื้อขายโทรศัพท์เนี่ยนะฮะแม้มีการตกลงด้วยวาจาเนี่ยนะฮะ เออตรงนี้เนี่ย เมื่อเป็นการซื้อขายเสร็จเด็ดขาดในสังหาริมทรัพย์ธรรมดาเนี่ยจึงเป็นสัญญาซื้อขายที่มีผลสมบูรณ์เพราะว่าอะไรฮะเพราะไม่ได้มีแบบที่กฎหมายกำหนดอย่างไรก็แล้วแต่เนื่องจากเป็นการซื้อขายสังหาริมทรัพย์ธรรมดาที่มีราคาตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยแม้มีผลสมบูรณ์ด้วยการกระทำด้วยวาจาแต่ก็ต้องมีหลักฐานหนึ่งในสามอย่างเมื่อปรากฏว่าในรวยเนี่ยมีการส่งมอบโทรศัพท์ให้กับในหล่อแล้วย่อมถือว่าผู้ขายได้มีการชำระหนี้บางส่วนแล้วในรวยจึงสามารถฟ้องให้ในหล่อบังคับค่าโทรศัพท์บังคับ ชำระค่าโทรศัพท์ได้เนื่องจากมีหลักฐานในการฟ้องบังคับคดีนั่นเองตามมาตราเสียหกวรรคสามนั่นเองนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวใน part ต่อไปพี่หมอก็จะพามาดูในเรื่องของสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดในที่เป็นสังหาริมทรัพย์ธรรมดาที่เขาเอามาหลอกว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษหรือเปล่าเช่นเอาอูฐมาหลอกนะฮะเอาลูกช้างมาหลอกเอาวัวที่มีตั๋วรูปธรรมเอ้ยรูปพรรณนะฮะแล้วเอาไปทำลูกชิ้นมาหลอกเนี่ยนะฮะเราทำข้อสอบกันได้หรือเปล่านะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมซื้อชีตกดไลค์กด subscribe กับพี่หมอด้วยแล้วกันไว้เจอกันครับสวัสดีครับ